สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ I am a Runner นะครับผม I am a Runner มารายงานตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมไม่ได้ทำคลิปซะนานเชียวนะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่อง วิ่ง แล้วเกิดรองช้ำเนาะซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้ผมกำลังเป็นอยู่เลยทุกคนนะครับ แต่ว่าก็รักษามาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละสัก2อาทิตย์2อาทิตย์แล้วแหละนะครับผมแล้วก็ ค่อนข้างจะกลับมาวิ่งเป็นปกติได้แล้ว แต่ว่าก็ ถ้าโดยการเดินปกติเนี่ยก็จะยังแหยงนิดๆอยู่นะครับทุกคนแต่ว่า วันนี้ก็เลย ต้องเรียกว่ากลับมาซ้อมครั้งแรกๆแล้วกัน เราเปลี่ยนการลงเท้าเพื่อที่จะ ไม่ให้ ฝ่าเท้าเราอักเสบมากขึ้นไปกว่าเดิมแล้วกันทุกคนนะครับผมขออนุญาตก่อนละกันว่า คงต้องถ่ายที่เท้าของผมนะครับผมรูปเท้าของผมแล้วว่ามันเป็นอย่างไรอาจจะไม่สุภาพสักนิดนึงขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมอ่ะโอเค รูปเท้าของผมเป็นอย่างนี้ รูปเท้าของผมก็เป็นรูปเท้าปกติทุกคน เนี่ยครับมันก็เป็นรูปเท้าปกติเป็นเท้าที่แบบงงขึ้นมาเนาะแล้วก็ประมาณนี้นะครับเล็บอาจจะดำไปสักนิดนึงขออภัยด้วยนะครับผม ที่ผมเจ็บรองช้ำคือผมเจ็บจาก งาน Columbia Trail Master วิ่งเร็วไปแล้วก็กระแทกแรงไปคือเจ็บตรงนี้นะครับเจ็บตรงนี้จริงๆแล้วไปหาหมอหมอเขาไม่ได้เรียกว่ารองช้ำหรอก เขาเรียกว่าอะไร อะไรเอ็นอักเสบตรง metatarsal อะไรสักอย่างหนึ่งอย่าไปสนใจมันเลย ประมาณว่าอย่างนี้แล้วกันทุกคน อันนี้คือฝ่าเท้าด้านขวาเนาะ ผมเจ็บประมาณตรงนี้ครับทุกคน นี่ นะครับผมเจ็บประมาณตรงนี้แล้วเวลาเหยียบไปช่วงสัปดาห์แรกตอนนี้ผ่านมา2สัปดาห์แล้วนะ เหยียบไปเนี่ยถ้ากดออกไปตรงนี้จะเจ็บ เจ็บมากแม้ตอนนี้ก็ยังรู้สึกนะครับทุกคนว่าเจ็บมากอยู่เหมือนกันแล้วก็ จริงๆไม่ได้รู้สึกว่าเจ็บมากเริ่มบรรเทาลงแล้วละกันทุกคนครับเนาะแล้วก็จะ ช่วงที่มันดึงอ่ะคือ ถ้าไปดูตามรูปทาง Google อ่ะมันจะเป็น N ยึดมาจากส้นเท้าเลยนะแล้วก็ตรงเนี้ยจะมี N ตรงเนี้ย เชื่อมมาที่นิ้ว2นิ้วเนี้ยจริงๆมันเชื่อมทุกนิ้วแหละแต่ความเจ็บของผมอ่ะจะประมาณตรงนี้ทุกคนแล้วก็ จะจี๊ดจี๊ด2นิ้วนี้ นะมันคืออักเสบแหละนะครับ วิธีรักษาคือแน่นอนว่าผมไป สัปดาห์แรกต้องบอกว่าสัปดาห์แรกอ่ะยังไม่ได้รักษาอะไรเพราะว่ามันติด work from home ขี้เกียจไปก็ไปโรงพยาบาล แป๊บหนึ่งแวบไปโรงพยาบาลแป๊บหนึ่งแล้วก็ เริ่มที่จะ shock wave คือ shock wave อ่ะ การ shock wave อ่ะเขาก็จะ เอาครีมมาป้ายนะแล้วก็มีเครื่องส่งคลื่น shock wave แล้วแบบขึ้นมาแบบว่าแบบเป็นแบบใส่แรงกระแทกลงไปพร้อมคลื่น ทำให้เกิดความเสียหายเล็กน้อยเล็กๆน้อยๆเพื่อให้เลือดมาเลี้ยงที่อักเสบได้แล้วก็มันจะทำให้หายไวทุกคนนะครับประมาณนี้แต่จุดประสงค์สำคัญก็คือว่าอันนี้ผม shock wave ไป2ครั้งนะ2ครั้งนะครับผมนะก็ ไปดูเอาแล้วกันว่า shock wave ที่ไหนอะไรยังไงนะครับผมในคลิปมีแหละนะครับ ที่จะมาบอกในคลิปนี้คือที่สำคัญก็คือว่า คือณตอนนี้การเหยียบอะพอเราเหยียบลงไปใช่ไหมก็ยังเจ็บประมาณตรงนี้อยู่ ยังเจ็บอยู่แต่เจ็บไม่เยอะหรอกคือ ต้องเป็นจังหวะที่พอดีอยู่พอสมควรละกันทุกคนว่าว่าที่มันเจ็บเยอะเนาะ แต่ว่าวันนี้ ปกติแล้วจะวิ่งประมาณ 6-7 โลก็จะรู้สึกเจ็บ แล้วก็พักไปแต่วันนี้ลองเปลี่ยนการลงเท้าครับทุกคนคืออันเนี้ยไปดูมาจาก โค้ชเอิร์นนะ Be Fit Eat Well นะครับลองไปดูได้ความรู้มีเพียบในเพจนี้นะครับคืองี้ ผมไม่รู้จำผิดหรือเปล่านะ <laughs> คือโค้ชเอิร์นบอกว่า เปลี่ยนจริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่เปลี่ยนหรอกมันเป็นท่าวิ่งที่ควรจะวิ่งเลยดีกว่า คือ การ กำหนดจุดลงเท้าคือบางคนอ่ะกำหนดจุดลงเท้าทั้งแถบใช่ไหม บางคนกำหนดจุดลงเท้าทั้งแถบด้านนี้ หรือลงส้นกับกลางเท้าแล้วก็ปลายเท้าดีดใช่ไหมแต่ส่วนตัวผมอ่ะจะลงที่กลางเท้าซะส่วนใหญ่มันก็เลยอักเสบทุกคนนะครับผมทีนี้ผมวันเนี้ยผมก็เลยเปลี่ยน ความรู้สึกเอาเองเลยแล้วกันคือ ลงที่ ช่วงนิ้วโป้งครับทุกคน แล้วก็ คือเอาตรงนี้เอาระนาบเนี่ยครับผมตั้งแต่หัวแม่เท้าของนิ้วโป้งนะ เรียงไปตรงนี้เลยแบบใช้ความรู้สึกเอาครับเป็นระนาบเนี้ยโดยการลงเท้าแบบเนี้ยแล้วผมเจ็บตรงนี้ไง ผมเจ็บตรงนี้ไงมันก็จะไม่โดนครับมันก็จะลดการอักเสบลงทุกคน ผมไม่รู้สึกว่าตรงเนี้ยมันโดนกระแทกเลยตรงที่มันรองช้ำอ่ะมันกระแทกเลยทุกคน ผมก็คิดว่าเลยอยากจะแนะนำแล้วกันนะว่าเปลี่ยนการลงเท้ามาตรงเนี้ยโอเคนะ โอเคนะซึ่งก็ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเวลาวิ่งอ่ะแล้วมันจะวิ่งสบายว่ะทุกคน นะครับผมวิ่งรองเท้าแตะด้วยนะ เนี่ยเปลี่ยนการลงเท้ามาอยู่ตรงนิ้วโป้งตรงเนี้ย ผมว่ามันโอเค ก็ลองนำไปใช้ดูแล้วกันนะครับผมซึ่ง สมมุติว่า ถ้าที่ส้นเท้าเนี่ย ถ้าเป็นรองช้ำส่วนเอางี้คนส่วนใหญ่อาจจะเป็นรองช้ำที่ส้นเท้าเพราะว่า ไม่ยืดยืดน้อย ก่อนวิ่งหลังวิ่งต้องยืดนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็ยืดอยู่ปกติทุกวันแหละนะครับผมทั้งก่อนวิ่งและหลังวิ่งนะครับประมาณนั้นถ้าเป็นที่ส้นเท้าอ่ะ ก็ต้อง แต่จริงๆอ่ะมันควรพักนะทุกคน จริงๆมันควรพักแต่ว่าผมก็รู้แหละอาจจะแบบ อยากวิ่งอยากเดินอะไรเงี้ยก็ให้เปลี่ยนแล้วกันเปลี่ยนจากที่ลงส้นเท้าอ่ะเป็นลงกลางเท้าแทน แต่ว่าถ้าเจ็บตรงกลางเท้าตรงเนี้ยคือเปลี่ยนตรงไหนอ่ะก็ให้ ถ้าเจ็บตรงนี้ก็เปลี่ยนมาลงข้างนี้เท่านั้นเองทุกคน แต่อย่างที่บอกนะจริงๆมันควรพักก็ย้ำกันอีกทีหนึ่งแล้วกันแต่ทุกคนอ่ะผมรู้ว่ามัน ถ้าคนวิ่งบ่อยๆอย่างเงี้ยมันไม่ได้วิ่งหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะแบบจริงๆแล้วเปลี่ยนการออกกำลังกายก็ได้นะ แต่ก็เนาะถ้าใครอยากวิ่งอ่ะก็ลองเปลี่ยนการรองเท้าแล้วกันมันก็ลดอาการบาดเจ็บด้วยหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรดี ในการวิ่งในแต่ละกิโลแต่ละกิโล เราสามารถเปลี่ยนการลงเท้าได้หลายรูปแบบทั้งลงเท้าที่กลางเท้าทั้งลงเท้าที่ส้นเท้าหรือว่าลงหน้าเท้าหรือว่าลงที่นิ้วโป้งเป็นระนาบ มันก็จะทำให้ลดการอักเสบลงเพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้าเราลงสมมติว่าเราลงกลางเท้าใช่ไหมเราก็ลงกลางเท้าซ้ำๆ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 ในทุกกิโลทุกกิโลเนี่ยมันก็จะทำให้ฝ่าเท้าเราอ่ะมีแรงกระแทกตรงนั้น เยอะมากมันก็จะทำให้อักเสบได้ทุกคนประมาณนั้นนะครับผมแล้วมันก็ อย่างที่บอกมันต้องพัก แล้วถ้าอยากหายไวๆก็ต้องกายภาพบำบัด นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วกันนะครับผมถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะ